คาถาเงินหมื่นล้านของพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร สวดภาวนาคาถานี้เป็นประจำ ช่วยเสริมสิริมงคล และดลบันดาลโชคลาภและทรัพย์สมบัติ ถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว ให้ตั้งสมาธิและตั้งจิตระลึกถึงพระครูบาบุญชุ่ม แล้วกล่าวคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ยะนะมะอะอุ นะโมพุทธายะ เกสุสุวัง สะสยายันตัง สังเก นะรัญญายะเป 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 สาธุ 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 คาถาเงินหมื่นล้าน ว่ากันว่า ผู้ใดสวดภาวนาและหมั่นทำความดีอยู่เป็นประจำ จะช่วยดลบันดาลให้มีทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตไม่ขัดสนและมีโชคลาภ